สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามากั้นห้องกันนะครับ ข้างบนชั้นสองผมจะกั้นให้มีสามห้องนอนนะครับ โครงผนังทั้งหมดใช้เป็นโครงซีไลน์ตัวหนานะครับ โครงซีไลน์ตัวหนา การกั้นโครง การวางโครงซีไลน์นะครับ ให้เราเลือกนะครับ เลือกตำแหน่งที่จะวางแผ่น ยิบซ้ำนะครับ แผ่นยิบซ้ำเขาจะกว้างเมตรยี่สิบนะ แล้วก็ ยาว สองเมตรสี่สิบนะครับ เราจะวางลักษณะของแผ่นยิบซ้ำคือวางตั้งนะครับ เอาตัวสองเมตรสี่สิบ ตั้งขึ้นนะครับ แล้วก็ วางเรียงไปนะครับ เพราะฉะนั้นโครงเราก็จะต้องวัดไปที่เมตรยี่สิบก่อนนะครับ ให้อยู่กึ่งกลางแล้วก็ ที่เหลือก็แบ่งช่องให้เป็นสี่สิบ สี่สิบนะครับ ในลักษณะแนวตั้งเช่นเดียวกันนะฮะ ประตูนะครับ เราก็จะเปิดเข้าข้างในนะครับ สำหรับประตูนะ ประตูห้องนอนก็จะเปิดเข้าข้างในแบบนี้นะครับปื๊ด เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับ โครงผนังเบาภายในนะชั้นสองนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามา ติดตามรับชมนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผม